ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากแอดมินนะครับและก็อย่าลืมมากดติดตามทิก t o อของแอดมินด้วยนะครับเราจะมีไอดีมาแจากเรื่อยๆนะครับลิงก์กลุ่มและลิงก์ทิก t o อจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมเข้ามากดติดตามนะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มกัน,นเยอะๆนะครับผม Try to play it cool, baby. I am Trying tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything I've heard over Tryna tell you what to do But try to play it cool Baby, I ain't playing by your rules Everything look better with a view I